สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้สารส้มซึ่งเป็นผู้เขียนคอลัมน์นี้ได้ให้หัวข้อเอาไว้บอกว่าชี้แจงเงินทำไม NGO ถึงรับเงินไม่ได้ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับแนวร่วมม็อบสามนิ้วและ NGO ที่สนับสนุนม็อบสามนิ้วเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ปักหลักประท้วงกันอยู่ที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรพศจุดจุดจุด เมื่อวานนี้แนวร่วมกลุ่มนี้เนี่ยได้ออกเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อไปเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรียกเลิกการผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ ประการที่หนึ่งครับ NGO กลุ่มนี้รวมถึงแนวร่วมที่หนุนให้กลุ่มนี้ออกหน้าเนี่ยนะครับได้มีการออกคำประกาศว่าต้องยกเลิกการผลักดันร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวโดยเด็ดขาดและก็มีเนื้อหาโจมตีเผด็จการทหาร บางตอนระบุว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการรวมกลุ่ม ของมนุษย์ในสังคมมนุษย์เนี่ยมันเต็มไปด้วยอุดมคติเต็มไปด้วยอุดมการณ์และก็เต็มไปด้วยความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมซึ่งจะใช้อำนาจโดยการสร้างกฎหมายมาลดทอนคุณค่าและความหมายเหล่านี้ไม่ได้ เนื้อหายังบอกด้วยนะครับว่าแม้แต่ตัวกฎหมายเองเนี่ยก็มีคำถามถึงเรื่องของความชอบธรรมในการใช้กฎหมายแบบเลือกปฏิบัติ หรือว่าเอาตัวเองและพรรคพวกเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายของเผด็จการประยุทธ์ว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐสภากึ่งเลือกตั้งที่เป็นผลพวงจากการใช้อำนาจรัฐประหารให้ได้มา มีความชอบธรรมในการออกกฎหมายเพื่อบริหารกิจการของบ้านเมืองหรือไม่ เป้าหมายเดียวของพวกเราก็คือจะต้องล้มร่างพระราชบัญญัติการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรพศจุดจุดจุดฉบับนี้ให้จงได้เรารู้ ว่าเส้นทางนี้ยังทอดยาวนี่ไม่ใช่ยกแรกและไม่ใช่ยกสุดท้ายเรากำลังอยู่ในเส้นทางสู่ชัยชนะด้วยความหวังด้วยความฝันด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างเต็มเปี่ยม เราขอให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าวันนี้ ไม่ว่าจะบรรลุตามข้อเรียกร้องให้เผด็จการประยุทธ์ยกเลิกการผลักดันร่างพระราชบัญญัติการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรพศจุดจุดจุดฉบับนี้โดยเด็ดขาดหรือไม่ เราก็จะไม่ย่อท้อเราก็จะไม่สิ้นหวังใดๆทั้งสิ้นเราเชื่อมั่นว่าตลอดแปดวันที่เราได้มาใช้ชีวิตร่วมกันณหมู่บ้านราชธรรมนูญเรากำลังอยู่บนเส้นทางสู่ชัยชนะเรากำลังปีนบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นเพื่อสู่หนทางแห่งชัยชนะในท้ายที่สุด หยุดมรดกคสช.หยุดพรบการรวมกลุ่มเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ ขณะนี้เนี่ยร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยนะครับ อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการรับฟังความคิดเห็นก็ยังไม่ได้มีวาระที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรใดๆทั้งสิ้นไม่มี ซึ่งประเมินดูแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าคงจะไม่ทันสมัยประชุมสภานี้แน่ๆนะครับเพราะว่ามีกฎหมายสำคัญอีกหลายฉบับด้วยกันคำถามคือว่า ทำไมถึงมีความพยายามออกมาจากม็อบล่ะครับ ทำไมครับ ข้อสามครับ สาระสำคัญโดยสรุปของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ห้าม NGO ที่ทำงานสาธารณประโยชน์ในการช่วยชาวบ้านนะครับ เขาไม่ได้ห้ามรับเงินบริจาคนะครับ แล้วก็ไม่ได้ห้ามแม้แต่จะเป็นเงินต่างชาติด้วยตามก็ไม่ได้ห้ามเพียงแต่ว่าขอให้มีการชี้แจงเท่านั้นเอง คืออย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยมีองค์กรจำนวนมากทีเดียวนะครับที่อ้างว่าเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยกลับมีลักษณะที่เป็นการหารายได้มาแบ่งปันกันในระหว่างผู้ร่วมดำเนินการ แล้วก็มีการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีครับซึ่งเป็นการหลอกลวงประชาชนเขาอะนะครับแล้วก็มีอีกเป็นจำนวนมากทีเดียวที่รับเงินหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลธรรมดาหรือรับจากนิติบุคคลหรือคณะบุคคลที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยและเอามาใช้ในการดำเนินกิจกรรมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น จึงสมควรที่จะต้องมีกฎหมายขึ้นมาเพื่อกำกับ การดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรให้เป็นไปอย่างถูกต้อง เป็นไปอย่างเปิดเผยเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง หลายประเทศเขาก็กำหนดให้มีกฎหมายลักษณะแบบนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูสาระสำคัญในร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับเขากล่าวถึงเรื่องการรับจดแจ้งเรื่องการดำเนินกิจกรรมเรื่องการปฏิบัติและการควบคุมการดำเนินงานขององค์กรไม่แสวงหารายได้หรือกำไร โดยร่างกฎหมายในกำหนดให้อธิบดีกรมการปกครองเป็นผู้รับจดแจ้งองค์กร องค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรมาแบ่งปันกันที่จดทะเบียนจัดตั้งตามกฎหมายอื่นแล้วเนี่ยให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องไปดำเนินการจดแจ้งนะครับ ในทางปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับองค์กรที่จดแจ้งตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นอกจากว่าจะต้องดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดตั้งและการดำเนินกิจการขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไร มาแบ่งปันกันแต่ละแห่งและที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้เป็นการเฉพาะแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการและก็ตามเงื่อนไขที่รัฐมนตรีกำหนดตามพระราชบัญญัตินี้ด้วย ส่วนเรื่องการตรวจสอบ การดำเนินการตรวจสอบตามร่างกฎหมายฉบับนี้องค์กรเนี่ยมีหน้าที่นะครับจะต้องเปิดเผยถึงแหล่งที่มาแล้วก็จำนวนของเงินหรือว่าทรัพย์สินที่จะใช้ในการดำเนินกิจกรรมของแต่ละปี แจ้งกับผู้รับจดแจ้งตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่รัฐมนตรีเป็นผู้กำหนด แล้วก็ต้องยื่น แบบรายการภาษีเงินได้ต่อกรมสรรพากรทุกปีด้วยนะครับตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่อธิบดีกรมสรรพากรกำหนดเอาไว้เพื่อความโปร่งใสนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยต้องรายงานผลการรับและใช้จ่ายเงินหรือว่าทรัพย์สินรวมทั้งกิจกรรมที่ดำเนินการในแต่ละปี กับผู้รับจดแจ้งตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการและระยะเวลาที่ผู้รับจดแจ้งกำหนดเอาไว้ รวมทั้งต้องเสนอรายงานการสอบบัญชีโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ต่อผู้รับจดแจ้งภายในเวลา หกสิบ วันนับตั้งแต่วันสิ้นปีบัญชีและให้ผู้รับจดแจ้งเผยแพร่รายงานการสอบบัญชีดังกล่าวในระบบสารสนเทศของกรมการปกครอง หากฝ่าฝืนก็จะมีการกำหนดบทลงโทษอาญาแก่ผู้ดำเนินกิจการองค์กร ที่ไม่แสวงหารายได้หรือว่ากำไรมาแบ่งปันกันในราชอาณาจักรโดยมิได้จดแจ้งด้วยนะครับ ประการที่สี่ครับปัจจุบันนี้เนี่ย NGO ที่ทำงานกันอย่างเป็นระบบ เป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์มีความโปร่งใสน่าเชื่อถือมีการแจกแจงข้อมูลการเงินอย่างเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับจึงได้รับผลกระทบน้อยมากจากแนวทางการตรวจสอบและกำกับดูแลข้างต้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า NGO แนวร่วมของม็อบสามนิ้วเนี่ยกลับออกมาเคลื่อนไหวโจมตีสถาบันแล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบสถาบันเกิดขึ้น ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงได้ออกอาการที่จะกลัวกฎหมายที่กำหนดให้ต้องถูกตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงเองบ้างล่ะครับทำไมครับ